สู่สถานปฏิบัติธรรมภูเตศวรตั้งแต่คอร์ส 35 แล้วก็เข้ามาตลอดนะคะ ไม่ว่าที่ทางภูเตอาจารย์พ่อจะจัดงานอะไรก็แล้วแต่ก็เข้ามา แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เห็นที่สุดนั่นก็คือวันนี้ในการ ยกระดับกายใจจิตของเรา จากคนผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหัวใจที่ หยาบ นะคะ การเข้ามาเรื่อยๆวันนี้มันไม่ได้เกิดแค่การยกระดับจิตนะคะ มันเกิดถึงความ ไม่ใช่ศรัทธานะคะ ปิ่นบอกเลยนะคะว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์พ่ออาจารย์แม่เป็นต้นแบบให้กับปิ่นเอง และปิ่นก็เชื่อว่าทุกๆท่านที่เข้ามาที่นี่มากกว่า1ครั้ง จะซึมซับเหมือนกันกับปิ่น ปิ่นเกิดความรัก เรากำลังทำในสิ่ง ปิ่นกำลังทำในสิ่งที่ปิ่นรัก มันไม่มีเงื่อนไข แต่การที่ปิ่นตกนรกเมื่อคืนนะคะ ปิ่นต้องขอขอบคุณ ปิ่นไม่ได้เสียใจ อาจารย์พ่อบอกว่าทำไมไอ้จริงกระโบเนี่ยมันไม่ร้องไห้ แต่ปิ่นมองว่านี่คือการปิ่นกำลังมองเห็นหัวใจในสิ่งที่ท่านอาจารย์พ่อสอน ให้คุณรู้จักกับการพิจารณา ในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องการปรามาสครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งอารมณ์โทสะโมหะของเรา เฮ้ยเราไม่รู้ว่านี่คือผิดนะ โดยเฉพาะตัวเองยกวรรณาตัวเองขึ้นมาเป็นพราหมณ์แล้วเนี่ยค่ะ มันเป็นการชำระล้างที่ค่อนข้างที่จะละเอียด เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันผิดเหรอ อันนี้คือผิดเหรอ อันนี้คือเฮ้ยที่เราเมินเฉยกับมันเนี่ยมันคือเรื่องที่ผิดเหรอ มันทำให้เรารู้ แล้วมันก็แก้มาทีละข้อ ผ่านเรื่องนี้ปุ๊บมันก็เข้าเรื่องนี้ ผ่านเรื่องนี้ปุ๊บมันก็เข้าเรื่องนี้นะคะ จนมันกลายเป็นแบบว่าสุดท้ายแล้วการตั้งสัจจวาจา ทุกครั้งตั้งแต่ที่ปิ่นออกคอร์สนี้ไป ตั้งแต่คอร์ส 35 ปิ่นตั้งสัจจวาจาว่าปิ่นจะกินมังสวิรัติจากคนที่ไม่เคยกิน ปิ่นก็ถือสัจจวาจาได้ตลอด เริ่มต้นขึ้นมา เรากำลังยกระดับจิตของเรานะคะ จากการกินมังได้แล้วปุ๊บถือศีลอดวันจันทร์ ถือศีลอดวันจันทร์ถือได้แล้วปุ๊บจากคนที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ แต่ฉันก็ทำมันได้ อาจารย์พ่อมาเติมบุญให้กับเราอีก ในการสวดมนต์ในทุกๆเช้า ฝึกร่างกายสังขารที่ตัวเองไม่เคยตื่นขึ้นมาตีสี่ครึ่งเพื่อที่จะอาบน้ำ ฉันคิดว่าฉันทำไม่ได้ เพราะนี่คือเวลานอน เรากำลังพยายามเอาชนะมารกายหยาบของเรา ฝืนมันไปเรื่อยจนทุกวันนี้ ถ้าไม่ได้ตื่นมันเป็นเรื่องที่ผิด จริงๆแล้วบาปบุญไม่ได้อยู่กับว่าวันนี้คุณต้องเข้าวัด มันอยู่กับการที่ว่าเราสามารถฝืนร่างกายของเราได้หรือเปล่าว่าอย่านอนเวลานี้ต้องลุกขึ้นมาทำให้มันเป็นรู้สึกว่านี่คือกิจวัตรประจำวันของเราที่เราต้องทำ ถ้าวันนี้เราอยากยกระดับกายใจจิตของเรา ปิ่นก็เลยมองว่านี่เป็นเรื่องที่ เรากำลังสร้างบุญนะ ไม่จำเป็นต้องเดินเข้ามาที่วัดก็ได้ จนกลายเป็นเรื่องปกติ นะคะ มันเริ่มยกระดับจิต แล้ว มันทำให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ปิ่นมองเห็นหัวใจของอาจารย์พ่อและอาจารย์แม่ในสิ่งที่กำลังสอนปิ่นเมื่อคืน นี่คือศีลที่บริสุทธิ์ จงน้อมรับและก็จงเพียรซะ นะคะสุดท้ายแล้วปิ่นก็ไม่รู้ว่าปิ่นจะจุดธูปอะไรปิ่นจะขอขมาอะไรก็แล้วแต่นะคะปิ่นก็ ยกคำตัวเองขึ้นมามังก็ได้แล้วศีลอดก็ได้แล้วสวดมนต์ก็ได้แล้วฉันสามารถเอาชนะมารในใจฉันได้แล้วนะ สิ่งสุดท้ายที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ นะคะ วันนี้ในเมื่ออาจารย์พ่อเป็นต้นแบบให้กับเราศีลของท่านบริสุทธิ์แต่กายเรายังบาปเราคิดว่าเราจะสามารถเดินเคียงคู่กับครูบาอาจารย์ได้หรือเปล่าถึงถามตัวเองอะ ไม่ได้มันไม่ได้ในเมื่อวันนี้คุณต้องการที่จะอยู่ที่ภูเตคุณต้องการจะอยู่ที่วีและคุณต้องการที่จะสำเร็จในการยกระดับกายใจจิต เราต้องทำตัวให้เหมือนกับท่าน มากหรือน้อยเราก็ต้องน้อมตัวเองเข้าไป นะคะตั้งสัจจะวาจา ละเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตนะคะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ปิ่นไม่คิดว่าปิ่นจะทำได้แต่ในเมื่อที่ผ่านมาฉันทำมันได้แล้วอันนี้ก็ต้องทำได้ สุดท้ายแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่ให้ปิ่นขึ้นสวรรค์อีกนะ ไม่อธิษฐานใดๆทั้งสิ้นค่ะตั้งมั่นละเนื้อสัตว์ค่ะตลอดชีวิตค่ะที่ผ่านมาลูกก็ทำได้แล้วนะ ก็พูดอย่างนี้เพียรเท่านั้นค่ะทีนี้ไม่ไปไหนเลยค่ะ ล้วงมาอยู่อย่างนั้นค่ะเอาชนะให้ได้3 ครั้งให้ได้เพียรสุดท้ายแล้วมุ่งมั่นตั้งใจมองสู่หน้าองค์พ่อพระศิวะและปู่ฤาษีตาไฟ3 ครั้งท่านยิ้มให้ก็ผ่านตั้ง3 รอบภาย 7:30 เอาความเพียรชนะมารในใจของเราเนี่ยค่ะเป็นตัวที่ทำลาย เส้นทางสู่เส้นทางบุญที่คุณจะเดินเข้าสู่สิ่งบริสุทธิ์ที่ท่านอาจารย์พ่ออาจารย์แม่กำลังเป็นแบบอย่างให้กับเราคือมารในใจของเรานี่คือสิ่งที่ปิ่นได้เมื่อคืนปิ่นขอขอบคุณอาจารย์พ่ออาจารย์แม่มากๆค่ะ สาธุค่ะ